ชาวลัคนาราศีกุมภ์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเราจะใช้การโคจรของดวงดาวสามดวงมาเป็นหลักในการพยากรณ์ คือดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และพระราหูนะคะ โดยที่ในส่วนของดาวพฤหัสบดีนั้น ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ดาวพฤหัสบดีโคจรกลับเข้าสู่ราศีเมถุน จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ และวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดาวพฤหัสบดีเดินเร็วเข้าสู่ราศีสิงห์ และในส่วนของดาวเสาร์ค่ะ วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาที ดาวเสาร์โคจรยกย้ายกลับเข้าสู่ราศีมีน และวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ห้านาฬิกาห้านาที พระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกรค่ะ และสำหรับคลิปนี้ฉัตรขอแยกเป็นสี่ด้าน คือด้านการงาน ด้านการเงิน ด้านความรักความสัมพันธ์ และด้านสุขภาพ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีแห่งความสุขและความสำเร็จที่มาจากหลายด้านค่ะ เพราะดาวหลักสามดวงจะส่งอิทธิพลมาในรูปแบบที่น่าสนใจ ดาวพฤหัสโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะ เรือนอริ และเรือนปัตตนิตามลำดับนะคะ ทำให้เกิดความรักความสนุกสนานและคู่ครองที่ดีค่ะ ส่วนดาวเสาร์อยู่ในเรือนกระดุมพระตลอดทั้งปี เรียกว่ามาสอนให้เรารู้จักคุณค่าของเงินและการออมนะคะ ส่วนพระราหูจะโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนวินาศในช่วงปลายปี เป็นการเปิดโอกาสให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ได้พักผ่อนและค้นหาตัวเองค่ะ ฉัตรขอสรุปไทม์ไลน์สั้นๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงของความสนุกสนานนะคะ ความรักหวานแหววแล้วก็มีโชคลาภค่ะ เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นช่วงของการพิสูจน์ตัวเอง การงานดีสุขภาพแข็งแรง และเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นจังหวะที่คู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่สัญญามีความสัมพันธ์อันดีค่ะ ตอนนี้เรามาดูที่เรื่องการงานกันนะคะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ชาวลัคนาราศีกุมทำงานอย่างสนุกสนานเลยค่ะ ท่านมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ ไม่ว่าจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องบันเทิงหรือว่าเรื่องการเรียนการสอนการเขียนต่างๆนะคะ คือท่านจะทำงานอย่างสนุก ทำงานแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็จะได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่ท้าทายท่านนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ก็เต็มที่เลยค่ะ พื้นฐานชาวลัคนาราศีกุมเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์กล้านำเสนอไอเดียใหม่ๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าน่าจะเป็นช่วงที่ท่านมีความสุขกับเรื่องงานมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาช่วงกลางปีนะคะ คือมิถุนายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นจังหวะที่งานหนักนะคะ แต่ว่าจะได้ผลลัพธ์ดีมากเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าท่านเป็นชาวลัคนาราศีกุมที่ทำงานที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางนะคะ เช่นเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นทนายความ หรือว่าเป็นครู หรืองานที่เอ่อต้องแก้ปัญหาพิเศษนะคะ โอ้ คือท่านจะเก่งมาก ท่านจะได้รับการยอมรับจากทีมงาน แล้วก็มีลูกน้องที่ช่วยเหลือดีนะคะ คือลูกน้องที่เก่งช่วยงานท่านอย่างดีค่ะ ก็จังหวะนี้นะคะ ก็เต็มที่อีกแหละนะ ฉันว่าชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยมีความลุยมีความมุ่งไปข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแต่ว่าเอ่ออิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้การกินการอยู่ดูไม่ค่อยปกติ อ่ะ เช่นทำงานหนักสนุกกับงานจนทานข้าวไม่ตรงเวลาแบบนี้นะคะ อ่ะ ก็ขอฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยล่ะค่ะ ทีนี้พอเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย ถ้าหากว่าท่านมีหุ้นส่วนมีคู่สัญญาหรือว่าต้องเอ่อทำธุรกิจกับคนกับคนอื่นนะคะ ก็ถือว่าโอ้ยดีมากเลยค่ะ ราบรื่นมากเลยนะคะ การติดต่อกับลูกค้ากับคู่ค้ากับผู้คนต่างๆเนี่ยท่านจะได้รับความนิยมอย่างสูงเลยค่ะ แล้ว เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าชาวลัคนาราศีกุมบางท่านก็อาจจะต้องทำงานเบื้องหลังนะคะ หรือต้องซุ่มทำงานที่ยังไม่ได้เห็นผลณขณะนี้นะคะ แต่ว่าเป็นการลงทุนสำหรับอนาคตข้างหน้าค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะสำหรับเรื่องงานของชาวลัคนาราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานสนุกและท้าทายตลอดทั้งปีค่ะ ช่วงกลางปีงานหนักอยู่ แต่ปลายปีจะได้ผลตอบแทนที่ดี โดยเฉพาะถ้าทำงานเป็นทีมค่ะ เรามาต่อที่เรื่องการเงินนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ถือว่าเป็นช่วงแห่งโชคลาภเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้เงินจากแหล่งที่ไม่คาดคิดนะคะ เช่นถูกรางวัลได้โบนัสพิเศษ หรือว่าการลงทุนให้ผลตอบแทนที่ดี หรือท่านก็ได้รับของขวัญที่มีค่าค่ะ หรือถ้าหากท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับความบันเทิง การเขียน การสอนต่างๆ ก็จะมีรายได้ดีเลยนะคะ ทีนี้พอมาช่วงกลางปีคือมิถุนายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รายได้จะมาจากการทำงานค่ะ มาจากฝีมือ มาจากความเชี่ยวชาญของท่านนะคะ คือเงินเข้าสม่ำเสมอแหละ แต่ว่าก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มานะคะ รวมถึงก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพ เรื่องยา เรื่องอาหารเสริม เรื่องการดูแลตัวเองนะคะ คือจังหวะนี้ต้องขอบอกว่าถ้าหากว่าจะต้องลงทุนกับเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ขอให้ลงทุนค่ะ อย่าตระหนี่กับตัวเอง จากนั้นช่วงตุลาคมถึงธันวา ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์จะได้รับรายได้จากการทำธุรกิจเป็นหุ้นส่วนนะคะ มีการร่วมมือกับคนอื่นนะคะ หรือได้รับผลประโยชน์จากคู่ครองอ่าเช่น คู่ครองให้เงินนะคะ ซื้อของให้หรือว่าเขาช่วยหางานต่างๆอ่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะเอ่ออย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงปลายปีเนี่ยก็ให้ระวังเงินรั่วไหล หรือว่ามีค่าใช้จ่ายแอบๆอยู่นะคะ อย่างเช่นเอ่อแอบทำบุญ แอบช่วยคนอื่นนะคะอ่ะก็ต้องเก็บบันทึกรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะ ฉันก็ขอสรุปนะคะสำหรับเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงต้นปีถือว่ามีโชคลาภดีเลยค่ะ กลางปีได้เงินจากการทำงานนะคะ ส่วนปลายปีเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องรั่วไหลนะคะ คือโดยรวมเนี่ยถือว่ารายได้ดีทั้งปีละค่ะ แต่ก็ต้องมีวินัยในการใช้เงินนะคะ รู้ว่าอะไรที่ควรจะต้องจ่ายอะไรที่ควรจะต้องเก็บค่ะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แหมเรียกว่าชาวลัคนาราศีกุมเป็นช่วงแห่งความโรแมนติกนะคะ คนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบรักแท้ค่ะ อาจจะเจอกันที่งานเลี้ยงงานคอนเสิร์ต งานอีเวนต์ กิจกรรมสนุกๆต่างๆนะคะ ความรักก็จะมาแบบหวานฉ่ำเลยค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็จะหวานมากนะคะ คือกลับมาฟรุ้งฟริ้งเหมือนสมัยเริ่มคบกันค่ะ ก็จะได้ไปเที่ยวด้วยกัน ทำกิจกรรมสนุกๆต่างๆด้วยกันนะคะ สำหรับคนที่ ตั้งใจอยากมีลูกอ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงกลางปีอ่ะเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะเอ่อมันจะเป็นจังหวะแห่งความรักที่มีการดูแลใส่ใจกันเอ่อยิ่งในเอ่อกรณีมี ความเจ็บความป่วยหรือความมีปัญหานะคะอ่ะเช่นคนโสดนะคะก็ อาจจะ พบรักที่โรงพยาบาลเออมีแบบนี้นะคะหรือว่าเกิดจากการช่วยเหลืองานการกันส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะคือถ้าหากว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สบายเนี่ยโอ้ก็จะดูแลกันอย่างดีเลยค่ะ อ่ะแล้วพอช่วงปลายปีนะคะคือตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการแต่งงานเลยล่ะค่ะแหมถ้าหากว่าท่านโสดนะคะท่านก็ จะไม่โสดแล้วนะคะ จังหวะนี้แหละได้แต่งแล้ว ส่วนท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ความสัมพันธ์มีความมั่นคง มีการวางแผนอนาคตร่วมกันอย่างชัดเจนค่ะ แต่ว่าอ่ะจังหวะปลายปีนะคะ ท่านก็อาจจะต้องการเวลาส่วนตัวนะ อยากอยู่คนเดียวบ้างนะ คือไอ้ฟรุ้งฟริ้งมันก็ฟรุ้งฟริ้งแหละนะคะ แต่ว่าเออนาทีนี้ฉันก็อยากอยู่คนเดียวบ้างนะ อย่ามากระจุงกระจิงอะไรกับฉันเยอะนี่ สไตล์ชาวกุมภ์ก็เป็นแบบนี้นะคะอ่ะฉันก็ขอสรุปนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความรักเนี่ยหวานแหววตลอดทั้งปีเลยค่ะ โดยเฉพาะต้นปีเนี่ยโรแมนติกมากนะคะ แล้วก็ปลายปีเนี่ยก็เป็นจังหวะที่เหมาะกับการแต่งงานค่ะ ใครที่โสดอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้จบสถานะความโสดณปีนี้ล่ะค่ะ ในเรื่องสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ตลอดทั้งปีเนี่ยฝากระวังเรื่องสุขภาพฟันอ่าเช่นปัญหาฟันผุเหงือกอักเสบนะคะ หรือว่าเรื่องเจ็บคอนะคะ และในช่วงปลายปีก็ให้พักผ่อนเยอะๆนะคะ ระวังเรื่องความเครียดค่ะ ก็ต้องเรียนชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งความสุขและความสนุกทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักค่ะ โดยเฉพาะท่านที่โสดอยู่ เตรียมตัวให้พร้อมเปิดใจรับคนที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ